เฮ้ยทุกฉันเอง ที่เพื่อนๆต้องชอบ นักขายอันดับหนึ่งปี1997 spamton จี spamton เมื่อ ว้าวถ้านี่ไม่ใช่นี่ นักรบแห่งแสงเฮ้เฮ้ดูเหมือนเธอจะต้องอยู่คนเดียวกลางดึกแบบนี้เหรอเพื่อนของเธอทั้งหมดนั้นต้องทิ้งเธอเพื่อสลามใช่ไหมพอขายแล้วก็หายไปได้ไหลไหลแล้วก็ต้องอาศัยอยู่ในถังขยะนะ งั้นฉันเองก็มีข้อเสนอพิเศษสำหรับหัวใจที่เหงาเหงาอย่างเธอ ถ้าเธอนั้นสูญเสียการควบคุมของชีวิตของเธอไปแล้วเธอก็จะถูกจับโดยเชือกงง ทำไมต้องเป็นฟองน้ำตัวน้อยที่เกลียดชีวิตราคา 4.99 ดอลลาร์ ก็ในเมื่อเธอสามารถเป็นผู้มีอิทธิพลคนใหญ่ คนโต ใช่แล้วตอนนี้คือโอกาสของเธอที่เป็นคนใหญ่คนโตและฉันก็ต้องการ เจ้าสิ่งนั้น เธอต้องการ สิ่งนั้น Hyperlink Box เธอต้องการมันเธอต้องการ Hyperlink Box ใช่ไหมล่ะแล้วฉันเองก็มีข้อเสนอเหมือนกันนะและสิ่งที่เธอต้องทำก็คือโชว์ให้ฉันเห็นสิ่งของรูปหัวใจของเธอ เธอเป็นนักรบแห่งแสงไม่ใช่เหรอเธอน่ะมีพลังแสงใช่ไหมล่ะโชว์ออกมาเลยสิ